วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดคู่วัง คู่บ้านคู่เมือง เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ อยู่ใกล้พระบรมมหาราชวัง และแหล่งชุมชนใจกลางพระนคร เป็นศาสนสถานมิติใหม่ที่นำสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เริ่มด้วยการเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุในพระมณฑปศิลปะต้นกรุงรัตนโกสินทร์ กราบนมัสการพระศรีสรรเพชญ์พร้อมพระอรหันต์แปดทิศ ภายในพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร เยี่ยมชมนิทรรศการและสถาปัตยกรรมที่หาดูยากของอาคารสังฆิกเสนาถตึกถาวรวัตถุ ค้นหาความหมายในศิลาจารึกสมัยพระนารายณ์ และจบท้ายด้วยการขอพรให้ร่มเย็นเป็นสุข ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อายุกว่า 200 ปี ในพระอารามหลวงที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความเป็นสิริมงคล